สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลเจอกับเอฟเวอร์ตันแข่งในเวลาสี่ทุ่มครึ่งเวลาสวยอยู่นะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของลิเวอร์พูลกันก่อนเลยฟอร์มช่วงหลังดีมากๆเลยครับ เกมล่าสุดก็ถล่มแมนยูไป สี่ ประตูต่อศูนย์เลย ความพร้อมในเกมนี้ขาดแค่โรเบโตฟิมิโนคนเดียวเท่านั้นที่เจ็บมาจากเกม เอฟ เอ คัพตั้งแต่ตอนนู้นและที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับ รอดูว่าคล็อปจะ rotation ใครลงบ้าง แต่สำรองกับตัวจริงเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ อาจจะต่างกันแหละ แต่ไม่ได้มีผลกับเกมขนาดนั้น แบ็กซ้ายอาจจะเห็นซิมิการ์ดกองกลางอาจจะเห็นเกอิต้า แผงแนวรุกอาจจะเห็นเดียโกโชต้าครับลงมาสลับเล่นกันบ้าง ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับ อันนี้หนีตายชัดๆเลยนะครับนำเบอร์ลี่อยู่แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะก็เกมนี้พวกที่เจ็บอยู่ก็จะมีคาเวิร์ดเลวิน ฟานเดอร์เบก อังเดโกเมส ทาวเซน ทอมเดวิดพวกนี้เจ็บหมด ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามครับลิชาลิซอน เกล กอร์ดอนพวกนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ กองหลังก็มีอย่างพวกเยอรี่มีน่าเป็นกลอตฟรีอะไรพวกนี้เนี่ยฟาเบียนเดลคนนี้สำคัญนะอย่างที่เราดูเอเวอร์ตันเนี่ยเห็นอยู่ เวลาเดลลงเนี่ยมันจะทำให้เกมมันนิ่งขึ้นนะครับด้วยความเก๋าของเขา แต่ดูแล้ววันนี้ไม่น่าต้านทานลิเวอร์พูลอยู่ลิเวอร์พูลต้องชนะมากกว่า สอง ประตูขึ้นไป แต่ผมคิดว่าได้ครับ เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยมันต่างกัน แม้ว่าจะหนีตกชั้นแต่ลิเวอร์พูลต้องการแชมป์ครับ วันนี้เผลอๆมี สาม มีสี่อ่ะชอบแล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ